ถ้าเราไม่รีบบำเพ็ญไม่รีบเอาแล้วก็ ต่อไปมันก็ลำบากมีอายุแล้ว ไปบำเพ็ญมันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ตอนที่มีอายุยังน้อยเนี่ย ทำได้ดีมาก พอมีอายุแล้วมันก็ ไม่ค่อยสมประกอบหลายอย่าง เพราะนั้นก็ขอให้รีบไปบำเพ็ญกัน เร่งรัดเข้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งความตายเนี่ย มันยังรอเราอยู่ เราทุกวันนี้ก็ เดินเข้าหาความตายทุกก้าว หมดวันหนึ่งก็เท่ากับได้ก้าวเข้าไปหาความตายใกล้เข้าใกล้เข้า เหมือนก็จะฆ่าวัวฆ่าควายที่จูงไปนั่นแหละ จูงไปได้ก้าวหนึ่ง ก็ใกล้เสามรณะเขาเข้าไปเป็นลำดับลำดับ สองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป ถึงที่สุดก็ถึงเป้ามรณะเขาก็ผูก เสร็จแล้วก็ก็ ฟันสับหัวหรือค้อนตี ก็ ล้มตายอยู่ที่นั้น เราก็เช่นกัน คือเราหมดไปวันหนึ่ง ความตายของเราก็ใกล้เข้าไปเหมือนก้าวหนึ่ง หมดไปสองวันก็ใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป มันยิ่งหมดเข้าไปทุกทีทุกทีถึงที่สุด ก็เข้าถึงแดนแห่งมรณะ ก็ตายเท่านั้นเอง ถ้าเรามัวผัดวันประกันพรุ่งอยู่ มันก็ไม่ดีเพราะความตายไม่แน่นอน เราจะนึกว่าเออยังสาวอยู่ยังหนุ่มอยู่ ตอนนี้ไม่จำเป็นเท่าไรหรอก เราทำอย่างอื่นซะก่อน แก่สักหน่อยจึงค่อยทำ ที่ในเมื่อความตายมันมาถึงล่ะ เรายังไม่แก่มันตายซะก่อนล่ะ เราก็เลยไม่ได้ทำความดี หรือทำก็ทำได้น้อย อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย และความตายนี่ พอเราตัดสินใจว่าตายแน่ แค่นั้นแหละ เกิดความกระวนกระวายทางใจแล้วมีความรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะ ถ้าเราทำความดีอย่างโน้นสักก็ดีทำความดีอย่างนี้สักก็ดี แต่นี้เรามัวเมาประมาทอยู่ไปเกิดกังวลใจตอนที่จะมรณภาพ อันนี้ได้ประสบกับตัวเองมาแล้ว กังวลกระวายอย่างที่สุด จนกว่าที่จะประคองใจอยู่ได้ก็มานึกถึงความดี ที่สั่งสมอบรมไว้ก็รู้สึกหลายอย่าง ให้ใจมันอยู่ในความดี ก็นึกอิ่มอกอิ่มใจแต่ก็เสียใจว่า เราถูกหลอกซะมากว่า ตายแล้วไม่เกิดนรกไม่มีสวรรค์ไม่มี คุณพ่อคุณแม่ไม่มี คุณครูบาอาจารย์ไม่มี ไอ้เขาหลอกเราซะทั้งเป็นเลย ก็คล้อยตามเขาไปตั้งเยอะทำให้มีความประมาท แต่แท้ที่จริงในเมื่อไปประสบความจริงแล้วนั้น จะรู้สึกมีความเสียดายจังเลยว่า วันคืนที่เราปล่อยให้ล่วงเลยไปนะ ไม่รีบเอาคุณงามความดีนะน่าเสียดาย เกิดมาเสียดายที่หลังมันสายซะแล้ว ผลที่สุดก็ถึงที่สุดคือพญามัจจุฆาตพญามัจจุราชเขามาฉุดเอาไปซะแล้ว แม้ก็เสียอกเสียใจตัวเองตลอด ยิ่งไปสู่สวรรค์แล้วก็ยิ่งเสียใจมากว่า เราเนี่ย เอาตนเข้ามาบวชในบวรพุทธศาสนาทั้งที และมาเจอเจอศาสนาแล้วเนี่ย ทำไมถึงได้ความดีน้อยอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าเสียใจมาก เพราะฉะนั้นพวกเราก็ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจแต่เนิ่นๆทำทุกสิ่งทุกอย่างให้อิ่มใจเสีย ในเมื่อมรณะภัยกับความตายมาถึงเราไม่กังวล เหมือนอาจารย์ทุกวันเนี่ยว่าเหมือนคุย การบำเพ็ญก็มีคุณงามความดีพอสมควร การสร้างบารมีเป็นส่วนภายนอกก็รู้สึกว่าตีตื้นขึ้นมาเยอะ ทุกวันนี้ความกังวลใจในเรื่องความตายนั้นชักจะหมด คือยอมแล้วเมื่อไรก็ได้ เพราะความดีของเราสั่งสมไว้เยอะ ก็อิ่มอกอิ่มใจถึงแม้ความตายจะมาถึงวันนี้เดี๋ยวนี้ ก็ไม่กังวลใจหลับตาตายสนิท เพราะชาตินี้ได้มาเจอแล้วซึ่งพระศาสนา เอากายของเรานี่ทุ่มเทเอาความดีอย่างที่สุด วันคืนที่ล่วงเลยไปทุกวัน เราเอาความดีเป็นสิ่งตอบแทนมาได้ทุกวัน ก็ถือว่าวันคืนแต่ละวันที่ล่วงเลยไปเนี่ย ไม่ไปเสียเปล่าๆเราสร้างความดีขึ้นมาตอบแทน ชีวิตของเราที่หมดไปได้อยู่ทุกระยะ เพราะนั้นจึงว่าอิ่มอกอิ่มใจมากที่สุด ในชาตินี้ เพราะนั้นก็อยากจะให้บรรดา ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายเนี่ย ได้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เหมือนกับอาจารย์ที่ดำเนินมา อย่างน้อยที่สุดขอให้ได้เท่าอาจารย์กันแล้วกัน ขอให้ได้ได้เท่าอาจารย์ ตลอดการบำเพ็ญก็ดีคุณธรรมก็ดี หรืออานิสงส์เป็นส่วนภายนอกที่เราประกอบขึ้นก็ดี ขอให้ได้แค่อาจารย์นี่ก็ดูเหมือนว่า จะพอใจ เพราะนั้นขอให้ทุกท่านทุกคนนี้ได้ก็แล้วกัน ทีนี้ถ้าเราจะมามองให้ลึกเข้าไปอีกแล้วเนี่ย นะ เรามาเจอศาสนาแล้วเนี่ยถ้าเราได้ความดีไม่พอเนี่ยน่าเสียดาย ชาติเบื้องหน้ารู้สึกว่าเราจะปรารถนาหายากที่สุดแต่บัดนี้เรามาเจอแล้วเห็นแล้วก็ขอให้รีบเถอะ รีบกอบรีบโกยรีบเอาเสีย ครูบาอาจารย์ก็เตรียมพร้อมทุกอย่าง ที่จะให้พวกเราเนี่ยลงแลกกับความดีเป็นประจำวัน แม้ว่าการประกอบในสิ่งที่เป็นบุญกุศลทุกวันที่เราดำเนินอยู่นี้ ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่พวกเราได้กระทำกันอยู่ ถ้าพวกเรานี่ เหมือนแม่ชีบางจำพวก ดำเนินกันอยู่นั้น มันเป็นไปพวกความมัวหมองส่วนมาก นอกจากนั้นแล้วอีกบางท่านบางคน ก็มีงานอยู่ แต่ไม่ค่อยจะสมศักดิ์ศรีกับความเป็นลูกพระตถาคต ไม่สมศักดิ์ศรีของความเป็นสมณะ เพราะแม่ชีก็คือสมณะ เป็นนักบวช อันนี้ แต่หากในเมื่อการกระทำนั้นๆไม่เกิดความสมดุลแล้วนี่ครับเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย แต่บัดนี้พวกเราอยู่ที่นี่นั้นไม่เป็นอย่างนั้น การประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบุญกุศล สุดแท้แต่พวกเราจะน้อมลง อันนี้เป็นส่วนภายนอก ส่วนสมาธิกิจที่เราดำเนินอยู่นี่นั้น ครูบาอาจารย์ก็ปล่อยโอกาสเวลาให้พวกเราเนี่ยดำเนินกันได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระภิกษุสามเณรนี่แหละ รู้สึกจะปล่อยเวลาให้ยาวมาก แต่สำหรับแม่ขาวนางชีนั้นและผู้ปฏิบัติธรรม ก็มีภารกิจอันที่จะต้องประกอบเป็นส่วนภายนอกเป็นอดิเรกกุศล แต่ก็มาคิดแล้วทางคณะแม่ชีที่ทำนั้นก็รู้สึกว่า ได้บุญได้กุศลเพิ่มพูนอุดหนุนความดีให้สำเร็จในปัจจุบันชาติได้มากอยู่ แต่ในเมื่อมานึกถึงพระสงฆ์แล้วนั้น ภาระธุระนั้นไม่ค่อยจะมี เพราะอาจารย์เนี่ย ไม่อยากให้พระสงฆ์เนี่ย ทำเหมือนฆราวาสเช่น สร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างที่อยู่อาศัย อาจารย์ไม่นิยม ขอแรงงานจากพระเณร อาจารย์นิยมขอแรงงานจาก ฆราวาส หรือพวกช่างที่รับเหมาเท่านั้น จึงขอร้องให้พระเณรทั้งหลายเนี่ย ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติเท่าที่จะกระทำได้ อันนี้ดีมาก แต่น่าเสียดายบางท่านบางองค์เนี่ย เลินเล่อเผลอตัวประมาท ประพฤติสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรนั้น มองแล้วก็รู้สึกน่าเสียดายน่าเสียดายมากที่สุด เพราะนั้นขอให้ตั้งอกตั้งใจทำให้ดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดเราเนี่ย มันเป็นวัดที่เขานิยมมาก ทางนู้นก็มาทางนี้ก็มา เขาก็มาดูพฤติการการเคลื่อนไหว การประกอบในสิ่งที่เป็นบุญกุศล มารยาทการแสดงออกทั้งวาจาและกายด้วย เขาจะต้องมาสอดส่องมองสมไหม ขับคำเล่าลือ อันนี้ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น ในเมื่อเข้ามาก็ต้องจับตาดูการเคลื่อนไหวของพวกเราอยู่เสมอ อันนี้แต่พวกเราไม่ค่อยมองถึงบัณฑิต ผู้ที่เขาเข้าใจทางศาสนา มาสังเกตการเคลื่อนไหวของพวกเรา พวกเราก็มัวแต่เผลอตัว กิริยาอาการไม่พร้อม การกราบการไหว้ดีเฉพาะต่อหน้าครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น ถ้าตัวเองกราบโดยลำพังแล้วก็กรกกรนไม่มีกิริยาที่เรียบร้อย ในเมื่อเขาไม่เห็นแล้วเนี่ย เขาจะต้องต้องติไปถึงครูบาอาจารย์ พูดแล้วก็เหมือนว่า ทำเพื่อให้ผู้อื่นนิยม แต่ความเป็นจริงมันก็น่าจะมีส่วน เพราะเราเป็นลูกพระตถาคต ก็อย่าให้บัณฑิตเขาตำหนิได้ ให้เขาชมเชยมันดี แต่แล้วผลที่ได้รับจริงๆนั้นมันเป็นเรื่องบุญกุศลเป็นของเราแท้อันนี้ไม่ใช่ของใครเราทำได้ก็ของเราใครจะมาแย่งของเราไปเรา ครูบาอาจารย์ดิ้นรน อำนวยความสะดวกให้ทุกด้านทุกทาง แม้นว่าอาหารการบริโภค ยวดยานพาหนะนำพา ไปบำเพ็ญกุศลความดีทั้งหมด ถึงแม้ครูบาอาจารย์จะเตรียมการทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมบริบูรณ์ อาจารย์ก็ไม่เคยขอบุญกุศลจากพวกเรา ผู้ไปประกอบความดีร่วมกันไม่เคย ขอให้ทุกท่านตั้งหน้าตั้งตาทำแล้วก็เป็นส่วนของตัวเอง อาจารย์ไม่มีส่วนแบ่งจากพวกเราเลย ส่วนความดีของอาจารย์นั้นก็ต่างหาก จะต้องประกอบกันเองเอาเอง เพราะนั้นเราก็ไม่น่าน้อยใจเสียใจว่า ความดีที่ทำทั้งหมดนั้น มีผู้อำนวยความสะดวก ผู้อำนวยความสะดวกนั้นคงจะได้รับส่วนแบ่งบุญกุศลพวกเราเป็นอย่างมากบุญกุศลนั้นคงเหลือเหลือน้อยถ้าจริงไม่ใช่ บุญกุศลความดีที่เราประกอบเป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอุทิศส่วนกุศลให้ผู้อื่นได้บุญมาอีกต่อหนึ่ง ครูบาอาจารย์ก็เช่นกัน ก็ประกอบของตัวเอง อธิษฐานอุทิศบุญกุศลให้กับท่านผู้มีพระคุณ และหมู่คณะสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยมนุษย์ทั้งหลายด้วยอาจารย์ก็ได้บุญอีกมหาศาล ก็เป็นเรื่องของอาจารย์ของเราเป็นเรื่องของเราของใครของเรา อันเนี้ยน่าปลื้มใจน่าดีใจ ครูบาอาจารย์อำนวยผลประโยชน์ได้อย่างนี้ พวกผมสมัยก่อนทำงานกันโอ้โห ตั้งแต่เช้ายันเย็นตั้งแต่เย็นยันมืดบางทีก็ตะเกียงเจ้าพายุโน่นตั้งอยู่บนหลังคา ตูมตามตูมตามอยู่นั่นแหละ โอกาสบำเพ็ญน้อยเหลือเกิน เราก็พยายามปลีกตัวเวลาเขาพักผ่อนปลีกตัวเวลาเขานอน ถ้าไปเห็นแก่การนอนก็ไม่มีโอกาสได้บำเพ็ญ เราพยายามกระเบียดกระเสียนดิ้นรน จนกว่าจะได้ความคุณความดีมานั้น เราต้องพิเศษไม่ใช่ธรรมดา ถ้าเป็นอย่างพวกเราเราแล้วก็คงจะแย่มาก ทำงานก็ อาจจะไปใช้เสียง ทำให้จิตใจฟุ้งซ่าน อะไรต่ออะไรต่างๆสารพัดผู้ทำงานเนี่ยมักจะมีจิตใจฟุ้งซ่านจิตไม่ค่อยจะเป็นสมาธินัก นอกจากผู้มีนโยบายรอบตัว มีความมุ่งหมายจริงๆคือปณิพาน ตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่นั่นมีโอกาสเป็นไปได้แน่ แต่ถ้าอย่างพวกเราเราโดยส่วนมากที่มองแล้วเนี่ยบางองค์นะแต่บางองค์ก็ดีบางองค์แล้วนี่ก็เหลว เหลวขนาดครูบาอาจารย์ยืนพื้น พาเดินยังกรมโครมโครมอยู่กุฏินั่งสมาธิเดิน อยู่อย่างนั้นเองเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็นั่งส่วนใหญ่พระเณรนั้น ก็มักจะเดินเตะนู่นเดินเตะนี่ เลาะไปก็เดินมาคุยกันจับกลุ่มกันบ้างอะไรเหล่านี้ ไม่เหมาะไม่ควรกับความเป็นลูกพระตถาคต ไม่เหมาะไม่ควรกับที่ผมทุ่มเทชีวิตจิตใจให้ น่าจะเห็นอกเห็นใจผม ผมแก่ปุนนี้ จะตายไม่ตายแหล่บางที เดินไปหมู่คณะก็เกิดความสังเวชญาติโยมก็เกิดความสังเวช ว่าทำไมถึงถึงขนาดนี้ น่าจะเลิกสักทีเถอะ ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญบอกว่า มันจำเป็นที่เราจะต้องทำ ก็ต้องอุตส่าห์พยายามเพราะนั้น ครูบาอาจารย์ทุ่มเทชีวิตจิตใจอุทิศชีวิตจิตใจให้กับพวกเรา ก็ลองทบทวนจิตใจของตัวเองมองดูให้ดีๆว่า เป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นตัวของเราเป็นยังไง การเจ็บไข้ได้ป่วยบางครั้งบางคราวเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เดินหงเหงหงเหงก็อุตส่าห์ ไม่เคยลดละ ตั้งปณิธานไว้แล้วว่าขอตายในงาน ขอสู้ถึงที่สุด เพื่อผลประโยชน์ของลูกศิษย์ทั้งหลาย เพื่ออำนวยความสะดวกความสุขให้แก่ลูกศิษย์ และลูกศิษย์จะได้บำเพ็ญกัน ลองย้อนใช้สติปัญญาหรือมันสมองใสๆหยดลงไปดูสิ วิเคราะห์แล้วก็ทบทวนมาถึงตัวเอง ควรแล้วหรือที่เราจะต้องประพฤติอย่างนี้ ควรแล้วหรือ อันนี้เราต้องพิจารณากัน ทบทวนกันให้ดีๆ อย่าเลินเล่อเผลอตัวอย่าประมาทตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติ ถ้าไม่อย่างนั้นวันหนึ่งก็ติดลบ สองวันก็ติดลบ สามวันก็ติดลบติดลบเสมอเสมอเสมอกองใหญ่ ก็กลายเป็นบาป สามารถนำพาผู้ห่มผ้าเหลืองตกอเวจีได้ ไม่ใช่ผ้าเหลืองจะป้องกันอเวจีนะพระเทวทัตยังหล่นลงไปทั้งผ้าเหลืองตกอเวจีได้ พวกเราผู้หลงห่มผ้าเหลืองหัวโล้นๆนึกว่าจะไปสวรรค์ทั้งหมดไม่ใช่ การติดลบทุกวันเป็นหนี้บุญคุณเขานั่นนะมันมีส่วนลงนรก กลับมาแล้วเนี่ยอาจจะมาเป็นอะไรใช้ชาติ มาเป็นฝ่ายไถนามาเป็นหมาเฝ้าบ้านมาเป็นงัวลากเกวียนสุดแล้วแต่จะเป็นไป กรรมนั้นหักตามสนองเพราะ เราฉันข้าวชาวบ้านแล้ว ไม่ปฏิบัติเป็นการตอบแทน ปั้นข้าวของชาวบ้าน ย่อมติดลบอยู่เสมอไอ้ตัวติดลบเนี่ยมันขาดทุน ตัวขาดทุนนั่นแหละจะนำพาไปสู่ทุกขติโลกนรกได้เพราะนั้นอันนี้พวกเราควรคิดควรอ่าน ควรทบทวนอย่าอยู่เฉยๆ ปลุกระดมจิตใจของตัวเองขึ้นมา นะปลุกระดมขึ้นมาจิตมันอ่อนแอก็ปลุกมันขึ้นมา ยกระดับมันขึ้นมาให้มันควรแก่ธรรมะให้มันควรแก่การปฏิบัติ นะให้ทำอย่างนั้นเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านตั้งอกตั้งใจทำให้ดีแล้วเราจะไม่ติดลบลบมีจะได้กำไร ได้กำไรเสมอทุกวันทุกวันทุกวัน ต่อจากนั้นไปส่วนกำไรนะอุดหนุนเรา เป็นไปเพื่อความสำเร็จมรรคผล คือความดีทั้งหลายเหล่านั้นถือว่าเป็นบารมี บารมีทั้งหลายอุดหนุนขึ้นมาทุกด้านทุกทางกลายเป็นวาสนา ตัววาสนายืนลงอะไรจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ เพราะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจกันให้ดีกันแล้วกัน นะทุกท่านทุกองค์นี้เตือนแล้ว ตลอดแม่ขาวนางชีก็เหมือนกันก็น่าชมเชยหรอก ตั้งหน้าตั้งตาก็ทำกันโอ้โห ตื่นตั้งแต่ดึกอุตส่าห์ทำไอ้หนุนอุตส่าห์ทำไอ้นี่ดิ้นรนกันโอ้โหเห็นแล้ว น่าอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างมาก อันนี้แต่พระเณรเราเนี่ยอ่อนแอไปหน่อยบางท่านบางองค์เนี่ยแต่บางท่านบางองค์ก็เอาจริงเอาจัง แต่บางท่านบางองค์ก็อ่อน เพราะฉะนั้นขอขอให้เข้มงวดกวดขันกันขึ้นมาตั้งใจประพฤติปฏิบัติอย่าให้บัณฑิตนักปราชญ์ก็ตำหนิได้ในการแสดงออกนั่นน่ะ ต้องรัดกุมต้องดูต้องแลทบทวนวิเคราะห์กลั่นกรองพินิจพิจารณาดีๆแล้วถึงค่อยแสดงออกมาอันนี้ต้องทำอย่างนั้น ถ้าไม่งั้นติดลบนะ ติดลบนะเสียดายนะที่เอาตนเข้ามาบวชในบวรพุทธศาสนา หากในเมื่อทุกขติภพเป็นที่ไปแล้วก็โอ้โหน่าเสียดายจังเลย อันนี้เพราะนั้นขอให้พวกเราตั้งใจกัน วันนี้ผมเตือนก็ขอยุติแค่นี้แหละครับ เอาละ